สวัสสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอเคโอเคโอเค จะมา เกียนมีดประชาชนกัน โอ้ยข้าม โอเคว่าเกียร์ยังไงก็ ไปดูกัน คือเราต้องบัก ทีนี้ทีนี้ ไม่ บักขึ้นมา ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆค่อยๆ โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ไปหา ผมไปหาด่านใหม่ก่อนนะครับไปดูกันว่าจะเป็นด่านอะไรไปดูกันครับ
Go, go, go!
หาเจอแล้วครับ ด่านนี้นะ บอกไว้ก่อน
Round start.
บักก่อนบักก่อนโอ้ยบัก เออ ฟันหัวครับฟันหัว โอ้มามามา มา มาเข้ามา โบกเอ้ย เข้ามาดิ วิ่งรอบทำไม มานี้ แม่ ไม่ได้แล้ว โอ้โหมันตอนนี้ไม่ได้แล้ว หัวแตกหัวแตกโอ้ แป๊บนึงรอให้มันก่อน เดินมาแล้วเดินมาแล้ว โอ้ยคิว หัวไม่แตกครับ มามึงมามึงมา มึงมามึงมา ยืนโม้อยู่นะ มาเกมกันครับมาเกม เย้ เย้ แตกแตกแตก เออ พอมันนี่ ทำไมมันก็ เสียงเออ ไอ้ เย็ดแค่เลื่อนเลื่อนเหลือหนึ่ง โอ้ย กระโดดอย่างไกล แม่งเอ้ยเลือดก็เหลือหนึ่งเฉยๆแหละ โอ้ ใครวะใครวะ ใคร อะไรอะไรอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยหัวแตก ครับครับนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มืด อุ้ยมันไม่โดนครูชนะเฉย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ